ไม่อย่างเว้ยเอา
อำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒนศึกษาครับท่านผู้อำนวยการอรไทยชุมพลกุลนะครับ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำเรามาตั้งแถวมาอยู่ที่กองบริการเลยครับเป็นเกียรติกับทัพนักกีฬาในการเข้าเส้นชัยแล้วก็ทัพนักกีฬาที่จะเข้าสนาม ครับประกวดแข่งขันระดับภาคระดับประเทศมาแล้วนะครับท่านประธานสภาวินัยดีธรรมมาแล้วครับ <laughs> ยิ้มแฉ่งมาเลยก็คงจะ เตรียมหยุกยาให้ บริการวิ่ง โดยใช้ความไวความเร็วนะครับ กับเจ้าหน้าที่เราวันนี้ที่สำคัญเราได้รับเกียรติจากท่านประธานาธิบดีท่านวิสารเตชะวีราวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีกระทรวง โดยครูแป้งครับนี่ ได้นำวงโยธวาทิตนำทัพนักกีฬาเข้า ภายใต้การอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการอรไทยชุมพล ได้มารับใช้พี่น้องตำบลป่าหงอีกครั้งหนึ่งนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ติดมาด้วยป้ายโครงการแข่งขันกีฬาประชาชนตำบลป่าหงครับ
นี่เขาได้มีโตมากกต้นเนี่ย
ผู้ช่วยพลสครับผู้ช่วยณรพลปันบัวและสมาชิกอบตประสบใจดีครับประธานสุทธิพงศ์ศรีอาจผู้ช่วยพยาบาลสุบินเปงเฟยและผู้ช่วยพลสครับผู้ช่วยประยูนติดรักสมาชิกอบตสาครสุวรรณครับวัดห้วยประสิทธิ์เป็นวัดที่ขึ้นชื่อที่ได้สองคนรวมทั้งสิ้นสองร้อยห้าสิบแปดคนภายใต้การนำไวอ้อๆอยู่เลย <laughs> ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยโอ้ น่ารักครับเราจะเก็บชาแรงดีประเสริฐและสมาชิกอบตอารักษ์
ก็เป็นของบ้านปางกอทรายและก็ปางกล้วยขาวนะครับ
ตอนโกฮะเยฮะลอตอนโกฮะเยฮะลอมิงยาวฮะเตาหมายฮะเตาอ้อยนงอิวเมียนนะอิว
นะ